สวัสดีอีกรอบนะครับเพื่อนๆผมสมชายนะครับตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนะครับก็ เหมือนเดิมครับเมื่อกี้ไป ไลฟ์นะครับที่ โครงการ โครงการที่สองนะครับโครงการที่สองก็โอ้โหบรรยากาศดีชิลลมพัดตลอดขนาดแดด อ่อนๆตอนเช้านะครับอาจจะไม่แรงนิดนึงแต่ผมอะยืนอยู่ได้นะครับแล้วก็ไลฟ์สดได้เลยสบายๆนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากนะครับบรรยากาศดีจริงๆนะครับตรงโครงการนั้นมันมีวิวน้ำนะครับมีวิวนานะครับโอ้โหลมเย็นพัดสบายคราวนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับโครงการที่สามนะครับผมขับจากตรงนั้นมาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะประมาณนาทีหนึ่งอะผมให้นาทีหนึ่งผมมาถึงเนี่ยก็มาหน้าโครงการที่สองอ่าที่สามแล้วผมพูดผิด เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะครับโครงการ อันนี้ผมยืนอยู่ โครงการที่สามแล้วเดี๋ยวผมปรับกล้องหน้าให้แป๊บหนึ่งนะปรับกล้องหน้าให้ นี่ ตรงนี้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งคือผมยืนอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ถนนเลียบคลองชนฝั่งนู้นเป็นลาดยางนะ ฝั่งนู้นเป็นลาดยาง ตรงนี้จะเป็นเลียบคลองนะครับคลองมันจะตัดกับคลองบางเลนเนี่ยไล่ไปตรงนู้นตรงนี้น้ำก็ไม่ท่วมนะใครเข้ามาชมนะครับ กดนะครับกดแชร์ให้ก็ดีนะครับเนี่ยครับเนี่ย ถนนสองด้านคืออะไรอันนี้คือถนนสาธารณะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นล็อกตรงแปลงตรงนี้นะครับติดถนนตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะครับถนนสองด้าน ตอนนี้เราพัฒนานะครับถมดินนะครับให้เท่ากับถนนนะครับถนนลาดยางข้างหน้าเดี๋ยวผมเดินไปนะ ทำเลนี้สวยมากนะครับ สวยบรรยากาศดีนะครับ ก็ตอนนี้มีการปรับแต่งนะครับที่ดินนะครับวิวง่ายๆเลยตรงนี้เลียบคลองชลนะครับบรรยากาศนึกออกไหมถนนแบบว่า มีคลองชนสองข้างนะครับถนนเลียบคลองสองข้างแล้วก็เป็นที่ดินที่ดินนะครับเป็นที่ดินของเราแล้วก็มีถนนตรงกลางโครงการอีกทีโอ้โห เท่ากับถ้าใครซื้อที่ดินริมเนี้ยสามารถเข้าออกได้สบายนะครับออกอ่าด้านหน้าถนนสาธารณะก็ได้หรือว่าออกทางถนนในโครงการก็ได้อันนี้ผมยืนอยู่ตรงแยกพอดีเลยเป็นเป็นจุดตัดพอดีนะครับหน้าคงหน้าถนนเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นลาดยางนะครับตรงนี้ห่างจากโลตัสเหมือนเดิมนะ ห่างจากโลตัสไม่ไกลนะครับห่างจากโลตัสไม่ไกลเนี่ย ข้างหน้าเนี้ย นะครับ ตรงนี้แยกนะ นี่แล้วก็ไปเส้นยาวเลยนะครับเส้นยาวเสร็จแล้วก็ จะเป็นจุดตัดนะครับจุดตัด เส้นนี้จะไป ออกสนามกอล์ฟไดนาตี้อีกทีนะครับหรือว่าจะออกไปรอสอร้อยสองนี่ผมมาอยู่ตรงสี่แยกแล้วนะ สี่แยกนะครับ นี่อันนี้เป็นสี่แยกนะครับสี่แยกพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนแผนกล้องช้าๆนะ นี่สี่แยกตรงนั้นเป็นโครงการที่สองที่ผมขับรถมานะครับอันนี้แยกข้ามอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งก็เป็นถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางเหมือนกันนี่ก็ถนนลาดยาง อีกหน่อยเนี่ยตรงที่เราพัฒนาตรงนี้ครับอีกหน่อยนะอีกหน่อย ตรงเนี้ยที่เห็นเป็นทางหินคุกอ่ะ ไม่ใช่ถนนของโครงการนะเป็นทางสาธารณะเนี่ยหินคุกเนี้ยเป็นถนนสาธารณะ ก็คืออีกหน่อยเดี๋ยวเขาพัฒนาพอมีบ้านมีอะไร เริ่มเจริญก็จะเป็นลาดยางเหมือนอย่างนี้นะครับเหมือนลาดยางอย่างนี้ตรงเนี้ยจะเป็นลาดยางยาวที่รถสีขาวจอดนะครับยาวไปเพราะว่าถนนเนี่ยมันจะขนาบข้างสองฝั่งคลองอยู่แล้วจะเป็นลาดยางวิ่งไปแต่ไม่ต้องห่วง เขายังไม่ทำไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอะเทถนนคอนกรีตเสร็จนะครับเทถนนคอนกรีตในโครงการตรงกลางเลยตรงกลางที่เนี่ยตรงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราจะเทถนนคอนกรีตนะครับวิ่งยาวไปสุดนู่นเลยนะครับตรงแปลงที่ดินนี้นะครับตอนนี้ก็คือเราบีบอัดนะครับเอาดินมาถมนะครับให้มันเท่ากับเสมอเนี่ยครับเสมอกับถนนตัวนี้นะตัวนี้ ครับถนนข้างหน้ายาวนะครับตอนนี้ผมมาอัพให้ดูว่าโครงการที่สามเนี่ยเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ขอประทานโทษนะครับส่วนที่เหลือที่หนึ่งเนี่ยเราสำเร็จไปแล้วแหละขายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงการที่สองขายขายไปประมาณเฟสแรกก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนเฟสที่สองก็ได้ประมาณ สองสาม แปลงนะครับสองเฟสอ่าถ้ากลับไปดูย้อนที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นวิวน้ำสวยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวนานะครับแต่ข้อดีคือเลียบคลองชลประทานนะครับเลียบคลองชลประทานหมายถึงอะไรนี่เลียบคลองนะครับวิ่งไปใครอยากได้บรรยากาศแนวแบบ เปิดประตูบ้านมาเป็นถนนและเป็นคลองสวยๆติดถนนนะนี่พูดเลยว่ามันทำเลนี้คือติดถนนนะ ติดถนนเลียบคลองแต่แค่ยังไม่ได้เทอ่าลาดยางแต่ไม่ต้องห่วงเราเทในโครงการเป็นคอนกรีตให้อยู่แล้วทุกโครงการเราเทคอนกรีตขยายน้ำขยายไฟก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจที่ดินบางเลนนะครับเรามีตรงนี้ถึงสามโครงการนะบางเลนนะครับถึงสามโครงการก็อยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาชมเข้ามาดูการพัฒนาตรงนี้เรายังไม่เปิดขายนะเดี๋ยวเราทอถมดินนะครับรอเทถนนแล้วเราก็จะเริ่มเปิดขายนะครับทุกโครงการเราถนนเทคอนกรีตไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับใครที่อยากได้ที่ดินเป็นทางเลือกเนี่ยสิบล้อมาแล้วนะครับสิบล้อมาแล้วสิบล้อมาเตรียมขนมาเป็นพ่วงๆนะครับเอาดินลงนะครับแล้วก็มีรถเกตคอยเกตดันเข้าไปแล้วก็แมคโครนะครับปรับแต่งนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆดูทุกขั้นตอนนะครับหรือพี่ๆนะครับที่สนใจที่ดินเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ดินผ่อนได้ไม่เช็คเครดิตนะครับบูโรนะครับไม่เช็คเครดิตใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเราตั้งใจพัฒนาให้ทุกท่านนะครับมีที่ดินทำเลสวยๆมีที่ดินเก็บไว้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับทุกคนเป็นเจ้าของได้นะครับที่ดินโครงการของเราไม่ต้องห่วงนะครับ ตั้งใจและเจตนาดีนะครับยังไงผ่อนแล้วก็ได้ที่ดินแน่นอนนะครับไม่มี หมกเม็ดไม่มีอะไรนะครับชัดเจนนะครับชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีลูกค้านะครับมากกว่ามากกว่าหน้ากากเป็นร้อยเป็นพันนะครับลูกค้าเราซื้อกันเยอะแยะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย ให้ดูนะครับแดดก็ร้อนด้วย แดดก็ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับถอดพ่วงก่อน นะครับแล้วตัว ตัวลูกทิ้งก่อนนะครับแล้ว ตัวนั้นไปนะครับก็ ถ่ายยาวๆ เพราะว่ามันมีแต่ที่ดินวิวบรรยากาศนะครับเนี่ย นะครับวิวบรรยากาศ ก็ดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะครับแดดร้อนเปรี้ยงเลยนะครับ แดดตอนนี้ผมถ่ายย้อนแสงอยู่นะครับถ่ายย้อนแสง ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อลูกค้าเพื่อนเพื่อนๆได้ยอดนะครับ ได้ยอดวิวด้วยได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็อาจได้สนใจสนใจซื้อด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตโครงการนี้ก็ยังไม่ได้ขายแต่มาอัพให้ดูว่าก่อนที่จะมาเป็นแต่ละโครงการนะครับเรามีการพัฒนานะครับตั้งใจพัฒนาเต็มที่นะครับเนี่ยรถเกตนะครับพี่โมดนะครับรู้จักกันพี่โมดนะครับ ตั้งใจพัฒนานะครับ ก็ นี่วิวนะครับวิว ที่ผมยืนอยู่เนี่ยถนนสาธารณประโยชน์เลียบคลองชลนี่ ยาวเลยแล้วลองนึกดิ ตรงเนี้ยยาวไปนะนู่นอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรจะเป็นวิวติด ติดเลียบคลองชลหมด ถนนสาธารณะก็คือถนนนี้เป็นที่ดินแล้วก็เป็นถนนโครงการอีกเท่ากับคุณซื้อแปลงริมเนี้ยทั้งริมอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย อ่าทั้งริมเลยนะ คุณก็จะได้ทางเข้าทางออก ถนนสาธารณะทั้งหน้าทั้งหลัง อีกหน่อยมันการพัฒนาตรงนี้เป็นถนนเป็นแยกเนี่ย อีกหน่อยการพัฒนาบ้านเรือนเต็มก็เปิดเป็นร้านขายของนะครับ ซื้อเก็บไว้ยังไงมีมูลค่าแน่นอนเพราะติดถนนสาธารณะถนนหลักนะครับถนนหลักเนี่ยถนนหลักตัวเนี้ยวิ่งบ้านเรือนเต็มบ้านเรือนเยอะนะครับตอนนี้เผื่อใครเข้ามาผมอยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมห่างจากโลตัสบางเลนประมาณสักสี่กิโลนะครับตรงนี้ห่างเซเว่นประมาณกิโลหนึ่งนะแต่เซเว่นส่งถึงอยู่แล้วนะครับตลาดสดเซเว่นกิโลเดียวแต่ถ้าจะไปตลาดใหญ่ตรงโลตัสตรงโรงพยาบาลบางเลนก็ประมาณสี่กิโลนะครับตลาดชมพูพงษ์ตลาดดีโอโซนนะครับตลาดชุมชนบางเลนหรือไม่ก็แพกลางบางเลนตอนคืนนะครับอ่านี่มีการถมแล้ว นะครับนี่เดี๋ยวนี้ปรับถมพ่วงก่อน ถมลูกก่อนนะครับแล้วก็ตัวพ่อค่อยดึงออกมาแล้วก็ปลดแล้วก็ค่อยถมนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าตรงนี้แดดร้อนเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะคุยกับลูกค้า ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ โครงการนะครับ แต่ละโครงการที่อำเภอบางเลนนะครับทางบริษัทนะครับ ตั้งใจที่พัฒนาตั้งใจที่จะให้คุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ มาผ่อนที่ดินกับเรานะครับ มีที่ดินนะครับ มีที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยที่ดินทำกิน ถ้าได้แปลงหน้าๆก็ค้าขายได้นะครับ บางท่านก็เปิดร้านขายของชำทำเป็นห้องเช่ามีหลายอย่างนะครับ ทุกอย่างนะครับเกิดจากการพัฒนาและตั้งใจนะครับ อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ได้มีที่ดินนะครับ เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเป็นที่ดินก็ อยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งก็อยากให้โครงการของเรานะครับ ทุกโครงการนะครับ เข้าไปเป็นตัวเลือกนะครับ เราลองเปรียบเทียบดู เราซื้อนะครับ ที่ดินนะครับ ที่ดินเปล่านะครับหนึ่งแปลงเรา คัดสรรให้ดีนะครับ แล้วก็อยากให้มั่นใจในโครงการของเรานะครับ ที่เราเปิดขายอยู่นะครับ ความมั่นใจของลูกค้านะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ทางผู้ขายอย่างผมนะครับ เสนอขายก็อยากให้ดูความชัดเจน ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเพียงอีกหนึ่งโครงการใน สิบห้า โครงการนะครับ ที่เรากำลังเริ่มพัฒนาเป็นโครงการใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เรากำลังจะเปิดขาย ยังไงก็ฝากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาดูในไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะก่อนหน้าหรือย้อนหลังนะครับ หรือว่าดูณขนาดนี้ก็อยาก ให้ฟังคอนเซปต์นิดนึงว่าที่ดินนะครับ ผ่อนได้นครปฐมสมชายนะครับ แต่ต้อง บริษัทพิกอินพัฒนานะครับ อยาก อย่าบอกว่าผ่อนที่ดินนะครับ ห้าสิบตารางวาร้อยตารางวาหรือเท่าไหร่เนี่ยของเราเนี่ยมีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงเรามีครบนะครับผ่อนที่ดินกับเราบัตรประชาชนใบเดียวไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ ก็จะได้ที่ดินแปลงสวยๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตแปลงที่มีบ้านเรือนมี ลูกค้าของเราปลูกบ้านแล้วยังไงก็ฝากแค่นี้นะครับสิบนาทีแล้วแดดร้อนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย